ที่นี่ตำบลหนองกุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สถานที่ที่มองไปทางไหนก็แสนสะอาด ทั้งที่เมื่อก่อน ขยะก็เป็นหนึ่งปัญหาหลักเหมือนชุมชนอื่นๆ
คือขยะนะคะทุกชุมชนเดี๋ยวนี้มันจะเป็นปัญหาเรื่องขยะเรื่องถุงพลาสติกเพราะว่าการใส่ใจอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวนี้เวลาไปซื้อของซื้ออาหารซื้อกับข้าวไปใส่ถุงพลาสติกให้สมัยตะพ่อตะแม่ตะก่อนอย่าใส่ใบตองใบหยังนะคะ เราก็นึกถึงว่างบประมาณที่จะใช้ในเรื่องของขยะนะมันเยอะมาก สมมติว่าซื้อรถขยะคันหนึ่งก็สิมีคนดูแลแล้วก็เงินเดือนพนักงานก็เลยมีแนวคิดตรงนี้ว่า กรณีปัญหาขยะเนี่ยชุมชนเฮาสิรวมกันคัดแยกขยะได้บ่ อยากรู้ว่าบ้านเฮาสะอาดจังไดตามมาเบิ่งเลยค่ะ ลุงมานี่อยู่บ่ค่ะ
อยู่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่นายกค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาถามข่าวเรื่องการจัดการขยะมื้อนี้พอดีพาทีมงานมาเยี่ยมเรื่องผักสวนครัวเรื่องการคัดแยกขยะก็ได้ข่าวว่าบ้านลุงมานี่น่ะเฮ็ดปลูกผักปลูกหยังเทิงพริกเทิงหยังปลอดสารทุกอย่างเนาะแล้วก็มีการจัดการขยะจังใดก็อยากพาทั้งคณะกรรมการทั้งทีมงานมาเรียนรู้ตรงนี้นำค่ะให้นำชมได้บ่ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ นี่ก็คือเขาก็เด็ดกินไปแน่หรอค่ะแม่
อ๋อ
ก็คือหน่วยใดมันใหญ่เขาก็เด็ดกินไปเรื่อยๆนะคะ
เศษผักเป็นเศษอะไรที่มันเหลือกินใช่ไหมคะเป็นผลไม้ชมพู่มะละกอสุกอะไรอย่างนี้ค่ะสมมติว่ามันเน่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเรากินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปใส่ถังหมักเศษผักแล้วก็ไปผสมกันหมักได้เลยค่ะ3 เดือนนี้เราจะใช้ได้ค่ะคือเราไปผสมกับน้ำฉีดผักได้เลยค่ะ
ประโยชน์ในการจัดการขยะของเราก็คือ1นะคะเศษอาหารที่เราเหลือกินอะไรอย่างนี้เราก็ไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้2ค่ะ ที่เป็นเศษขยะหรืออะไรเป็นถุงพลาสติกเราก็นำไปขายได้ใช่ไหมคะ3จากการหมักจากชีวภาพของเราก็คือเราไปลดผัก สิ่งที่ดีก็คือเป็นประโยชน์จากเราไม่ได้ใช้สารเคมีใช่ไหมคะเรามารับประทานมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพของเราเอง
นอกจากบ้านทุกหลังจะมีการจัดการขยะ ที่นี่ยังมีศูนย์เรียนรู้เรื่องจัดการขยะ โดยมีผู้ใหญ่พรหมมีคอยเป็นที่ปรึกษา
พอดีเขามีถังขยะทุกหลังคาเรือน ปัญหาตามมาคือกิน หลังจากกินแล้วก็หมาคุ้ยเครือ คุ้ยเครือแล้วผู้ที่เอาไปถิ่มบ่มีแมงวันตามมาอีก เป็นปัญหาของสังคมแม่นบ่ครับ ผมก็เลยมาคิดอยู่ว่าเลยประชุมประชาคมว่าสิ่งที่ เฮาเฮ็ดอยู่เนี่ย เฮาแยกไปตะขายส่วนหนึ่ง เฮ็ดปุ๋ยหมักส่วนหนึ่งถือว่าเฮาได้ประโยชน์มีแต่ได้กับได้เนาะถือว่าทุกหลังคาเรือนนี่เฮ็ดเป็นเฮ็ดแล้วนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ กับไร่กับนาเฮาแล้วเฮาก็ลดรายจ่ายแทนที่สิซื้อปุ๋ยเคมีปีละ10ถุง20ถุงก็บ่ได้ซื้อ
สสส.นี่ลงมาในเรื่องของหนึ่งก็มีการอบรมจัดทำข้อมูลนะคะจัดทำข้อมูลครัวเรือนจัดเก็บข้อมูลครัวเรือนทุกครัวเรือนจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ที่มีการวิเคราะห์ข้อมูลว่าชุมชนเนี่ยมีจุดอ่อนจังใดจุดแข็งจังใดก็ได้ความสะอาดนะคะได้ความสะอาดสิ่งแวดล้อมทางอื่นเบิ่งก็มาเบิ่งงานว่าชุมชนเนี่ยได้ประโยชน์จากการคัดแยกปุ๋ยจังใดที่นี่รายได้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพิ่นก็สิเก็บผลผลิตที่ได้จากปุ๋ยนะคะปลูกผักปลูกหยังหน้าหนาวก็จะปลูกกะหล่ำนานนี่ก็สิปลูกพืชผักตามฤดูกาลก็ได้เก็บผักเก็บหยังมาขายนะคะที่นี่สุขภาพก็ดีขึ้นเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนสูงขึ้น
เมื่อทุกคนร่วมใจ ปัญหาไหนๆ ก็สามารถแก้ไขได้ อย่างเช่นชุมชนนี้ที่ร่วมใจกันจัดการขยะ จนกลายเป็นหมู่บ้านแสนสะอาด กลายเป็นชุมชนสุขภาวะที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข